สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูค้อนตีกิ๊ปสายไฟทำไมเขาถึงทำสองด้านมา มันมีเหตุผลอะไร เพราะถ้าหากเอาค้อนใหญ่เดี๋ยวผนังมันพังครับ <laughs> หยอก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  อ่ะ สาเหตุที่เขาทำสองตัวนี้มานะตัวนี้ก็คือด้านที่ตีเข้านะส่วนฝั่งนี้เนี่ย ฝั่งแหลมๆเนี่ยเขาเอาไว้เวลาเราจับชิ้นงาน จับพวกกิ๊ปสายไฟ หรือจับพวก ตะปูเล็กๆเนี่ยเพื่อนๆ ตะปูพวกนี้มันสั้นนิดเดียวเองนะ ถ้าหากเราเอามือจับเนี่ย แล้วเอาฝั่งนี้ตี มันจะทำให้มันตีโดนมือเรา นะ บางตะปูบางตัวเนี่ยโคตรสั้นเลยนะ ครึ่งต่อครึ่งของไอตัวนี้เลยนะเพื่อนๆ เนี่ยฮะ ครึ่งต่อครึ่งของไอตัวนี้เลยสั้นจริงๆนะ สำหรับตะปูตีกิ๊บเนี่ย แล้วเวลาเราจับ ตะปู อ่ะ เนี่ยฮะสมมุตินะอันนี้สมมุติเวลาเราจับตะปูแบบนี้แล้วตีลงไป โดนมือเราได้เพราะฉะนั้น ประโยชน์ของมันก็คือประโยชน์ของฝั่งนี้เนี่ย มันก็จะเอาไว้ตีแบบนี้ ตีปุ๊บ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  มันก็จะไม่โดนมือเรานะ ด้านที่มันแหลมเนี่ยเวลาตีเข้าไปต่อเข้าไปนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันก็จะไม่โดนมือเราหลังจากนั้นพอมันเข้าไปแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วค่อยเอาไอเนี้ยตีฮะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูตะปูตีกิ๊บสายนะ เนี่ยฮะอันนี้สำหรับตีปูนนะเพื่อนๆงานปูนมันก็จะสั้นแบบนี้เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นตะปูตีไม้นะความยาวก็เท่าๆกันกับไอตัวนี้ นะความยาวเท่ากันกับไอตัวนี้นะตัวที่มันยาวเนี่ย อันนี้ตีปูนครับ เนี่ยฮะครึ่งต่อครึ่งเลยครับเพื่อนๆสมมุติเวลาเราไปตีเนี่ย ยิ่งเป็นตัวสั้นแบบนี้ จับไม่ถนัดมือนะ เนี่ยถ้าหากเอาด้านนี้ตีโดนมือแน่นอนตะปูไม่โดนนะ มันต้องเอาฝั่งนี้ ตอกลงไปก่อน ตอกนำลงไปเล็กๆน้อยๆก่อน ปึ๊บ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 หลังจากนั้นค่อยตีเลยฮะ อ่ะตีไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้มันลงยังไม่ลึกครับเพื่อนๆ อ่ะตีประคองเข้าไปก่อนนะ ปึ๊บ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  หลังจากนั้นก็ตอกเลย มันก็ง่ายแบบนี้ฮะเพื่อนๆเดี๋ยวลองตีให้ดูอีกสัก 2-3 ตัวนะ ตะปูสั้นๆแบบนี้เราก็เอาฝั่งนี้ตอกลงไป ตอกพอประคองลงไปก่อนนะหลังจากนั้นก็ ค้อนทุบลงไปเลย ตัวสั้นนิดเดียวเห็นไหมตัวนี้ยิ่งสั้นนะเพื่อนๆ ก็จะใช้ฝั่งนี้ ในการตอกประคองลงไป หลังจากนั้น ตอกลงไปฮะ ง่ายครับเพื่อนถ้าหากใคร ใช้งานให้มันถูกกับลักษณะของหน้างานเนี่ย มันก็จะง่ายนิดเดียว ตอกลงไปปั๊บ เนี่ยฮะง่ายครับเพื่อน ส่วนการ ตีกิ๊บไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ บางทีเราจับสายไฟหรือจับกิ๊บเนี่ยกิ๊บตัวมันใหญ่เราจับแบบนี้แล้วก็เอาฝั่งนี้ตีได้เลย แต่ถ้าหาก กิ๊บมันตัวเล็กเนี่ยเราก็จับแบบนี้ จับค่อยๆตอกเข้าไป เอาฝั่งแหลม ตอกประคองเข้าไปก่อน พอมันเข้าไปนิดหน่อยปุ๊บฝั่งนี้ตอกเลยฮะ ตอกปุ๊บ ฝั่งนี้ เดี๋ยวมาลองตีดูอีกตัวหนึ่ง เนี่ยฮะ ใส่เข้าไปปุ๊บ ค่อยๆตอกประคองเข้าไปเสียก่อน เปิ๊ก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 เล็กน้อยหลังจากนั้นตอก เนี่ยฮะ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งนะ เนี่ยฮะเอาฝั่งแหลมตีเข้าไปเล็กๆน้อยๆก่อน หลังจากนั้นด้ามใหญ่ฮะตอกเข้าไป งานตีกิ๊บสายมันก็จะง่ายครับเพื่อน กิ๊บมันก็มีหลายแบบนะ